สวัสดีครับ ลูกค้าที่ดูการถ่ายทอดสดของทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่นะครับ SUPER ROTARY นะครับก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับครับผมเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับพ่นกำจัดยุงแมลงแมลงวันแมลงบินแมลงคลานแมลงสาบแมลงพาหะนำโรคชนิดต่างๆนะครับรวมถึงสามารถพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสควบคุมโรคระบาดควบคุมไข้เลือดออกได้ด้วยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่อง SUPER ROTARY กันเลยนะครับครับผม ส่วนแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY นะครับนี่จะเป็นเครื่องยนต์นะครับจะมีความแรงอยู่ที่สองแรงม้านะครับครับผมยี่ห้อ SUPER ROTARY นะครับของแท้ต้องยี่ห้อ SUPER ROTARY นะครับเนี่ยครับครับผมส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นถังบรรจุสารเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าหรือว่าเบนซินเก้าสิบห้าก็ได้นะครับมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรด้วยกันครับอ่าเรามาดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแท้งบรรจุสารเคมีนะครับก็จะมีความจุอยู่ที่สามลิตรด้วยกันครับจะเป็นแท้งที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีนะครับมีความแข็งแรงคงทนนะครับเนี่ยครับแล้วก็ถังจะไม่รั่วนะครับออกแบบมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับเปิดมาดูเลยนะครับเปิดมาดูเสร็จปุ๊บข้างในก็จะเป็นตะแกรงกรองที่เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับเนี่ยครับปั๊มอยู่เลยครับ เอส ยู เอส สามศูนย์สี่นะครับอ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นภายในของตัวถังนะครับออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับเรามาดูส่วนนี้กันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนฝาพร้อม O-ring นะครับมีความแข็งแรงนะครับเนี่ยครับฝาแล้วก็ O-ring ครับผมน้ำไม่รั่วนะครับออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับครับผมครับส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวกรองไม่ให้สกปรกเข้าไปในตัวเครื่องนะครับข้างในก็จะเป็นตัวกรองฝุ่นนะครับครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโรตารี่นะครับถือว่าเป็นหัวใจของตัวเครื่องเลยนะครับเป็นระบบโรตารี่นะครับเนี่ยครับมีความสวยงามเลยนะครับนี่ครับข้างในก็จะมีแผ่นคาร์บอนนะครับอ่าเอาไว้ทำงานตอนสตาร์ทเครื่องนะครับครับผมส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นวาล์วที่ออกแบบมาอย่างพิเศษเฉพาะเครื่อง SUPER ROTARY นะครับเนี่ยครับมีความแข็งแรงนะครับไม่ขึ้นขี้เกลือไม่ขึ้นสนิมนะครับบิดง่ายนะครับบิดนี่ครับบิดขึ้นบิดลงนะครับครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สารเคมีสายสำหรับลำเลียงสารเคมีนะครับเป็นสายที่ออกแบบมาอย่างพิเศษนะครับเป็นสายเกรด เอ เลยนะครับกันความร้อนกันสารเคมีกันฝุ่นกันแดดกันฝนกันทุกอย่างได้เลยนะครับสามารถกันความร้อนได้สูงกว่าหนึ่งร้อยองศานะครับครับผมส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นท่อลมนะครับที่ใช้สำหรับลำเลียงลมออกมานะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูหัวพ่นกันเลยนะครับหัวพ่นก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับเป็นปืนพ่นนะครับครับผมสวยงามเนี่ยครับ ข้างในก็จะมีน็อต หัวพ่นให้เลือกอยู่สี่หัวด้วยกันครับเนี่ยครับข้างในอ่านี่ครับสวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้ามจับวิธีการใช้ก็เนี่ยครับ เหมือนปืนนะครับกดก็จะเครื่องก็จะพ่นนะครับครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเครื่องกันเลยนะครับ อ่าก่อนที่จะไปดูด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ของตัวเครื่องนะครับเป็นตัวการกับปรับจูนนะครับก็จะจูนกันตรงนี้นะครับ ครับผมมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับสติกเกอร์ ยู แอล วี Super Rotary นะครับพร้อมสเปคนะครับเนี่ยครับ เครื่องนี้จะต้องใช้ auto lube ด้วยนะครับ เออเวลาใช้ก็จะเป็นน้ำมัน เบนซิน เก้าสิบห้า หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ผสม auto lube นะครับครับผม อันนี้ก็จะมาพร้อมสายสะพายสองเส้นสองเส้นด้วยกันครับ อ่า ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวคันเร่งนะครับ เปิดปิดเครื่องแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเครื่องนะครับนี่ครับก็จะเป็นรายละเอียดของเครื่องพ่น ละอองฝอยระบบโรตารี่นะครับ SUPER ROTARY นะครับเครื่องตัวนี้นี่เองครับผม มีความสวยงามสามารถใช้งานได้นานนะครับ ทุกหน่วยงานควรจะมีติดไว้นะครับอบตอบตอบจเทศบาลนะครับทุกหน่วยงานไว้นะครับสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อโดยตรงที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ ไลน์ at sign ENRICH FOGGER นะครับหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับทางบริษัทยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ วันนี้ทางบริษัท ENRICH FOGGER และทีมงานก็ ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ